สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องอีกหนึ่งรีวิวนะครับสำหรับรีวิวในค่ำคืนนี้อีกหนึ่งตัวเป็นปืนปรับแต่งนะครับ เราเคยทำ รุ่นนี้นะครับ E&C หกสี่สอง แต่เป็น ในสี two-tone นะครับผมจำไม่ผิดนะครับ แต่ตัวนี้เป็น ghillie suit สี black นะครับ หรือว่าสีดำล้วนๆเลยนะครับ ตัวนี้ ชุดแต่งไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เป็นปืน E&C สวยๆนะครับ หกสี่สอง ติด .eotech ห้าหนึ่ง แค่นั้นนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์ที่แต่งภายในเราแต่งแรง เนื่องจากปืนตัวนี้เป็นปืน เอส สี่ หรือว่า Gen สี่ นะครับ ก็มีพัฒนาการจากปืนที่เป็นระบบ เกียร์บล็อกเวอร์ชันสองนะครับ แล้วก็ ตัว เอส สี่ เนี่ย อย่างที่บอกครับ เอส สี่ เขาทำตัวท้ายมาให้เปลี่ยนสปริงได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็บิดที่แกนท้ายนี้นะครับ คลายแหวนหลัง บิดที่แกนท้ายแล้วก็ ขันเอาท้ายแบริ่งออกมาได้เลยนะครับ ภายในปืนตัวนี้เป็นหัวท้ายแบริ่งอยู่แล้วนะครับ เราทำการปรับแต่งวันนี้ก็ ช่างบอสทำการเปลี่ยนสปริงนะครับ เป็นเบอร์ หนึ่งร้อยหกสิบ เอส พี นะครับ สปริงนะครับ ก็เป็นสปริง วี เอส นะครับ วี เอส แท้ แล้วก็ลูกสูบเดิมที่เป็น เอส สี่ เนี่ย มันเป็นลูกสูบของ E&C ที่บอกบอกก่อนนะครับว่าลูกสูบเดิม E&C เนี่ยเป็นฟันเหล็ก แต่ว่าตัวฟันเนี่ยไม่ได้ไม่ได้รับแรงอัดหรือแรงสปริงได้มากนะครับ ก็จะมีฟันแตกฟันหักนะครับ ถ้าเป็นลูกสูบเดิมนะครับ เราก็ต้องใส่ลูกสูบของ เอ เอส นะครับ ตัวที่ทนแรงกระแทกสูงๆให้นะครับ แล้วก็บูชเดิมเนี่ยเป็นบูชแบริ่งแปดมิล เราทำการเปลี่ยนเป็นบูชเหล็กนะครับ บูชเหล็กแปดมิลให้ เฟืองเราใส่เป็นเฟือง บี อาร์ นะครับ เอ เอส เหมือนกัน นะครับ ก็เป็นเฟือง สิบแปดต่อหนึ่ง ที่เป็นเฟือง ซี เอ็น ซี ที่หนากว่าทนกว่าของเดิมนะครับ มีก็มีเรียงชิมติด derailleur ให้นะครับ แล้วเฟสตัวเดิมนะครับ ชุดไฟตัวเดิม ชุดเฟสตัวเดิมของ เอส สี่ เนี่ย ก็จะเป็นตัวเฟสแบบ อ่า เป็น one phase นะครับ เป็นเฟสตัวเล็กนะครับ เป็นเฟสตัวเล็กแบบนี้ ซึ่งพูดตรงๆเลยว่ามันไม่สามารถทนกระแส กระแสของ ไฟนะครับ ที่เป็นปืนแต่งแรงได้นะครับ ก็ส่วนใหญ่ที่ที่เป็นเฟสเดิมเนี่ยเอาไปแต่งเนี่ย ส่วนใหญ่ที่เจอก็คือเฟส ดำหรือว่าเฟสช็อตเฟสไหม้นะครับ เราใส่เป็นเฟส two phase เจด้านะครับ เฟสตัวใหญ่ระบายความร้อนได้ดีนะครับ ตัวนี้รับประกัน lifetime นะครับ แล้วก็มีเปลี่ยนกระบอกลมเต็มนะครับ อันนี้กระบอกลมเดิมนะครับ หยดน้ำเราเป็นเป็นกระบอกลมเต็มสแตนเลสนะครับ ก็ชุดแต่งภายในมีแค่นี้นะฮะ แล้วก็ เราใส่ตัว ยางฮอป โพมิเทียแท้นะครับยางฮอปญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ท่อเดิมนะครับ ท่อเดิมนี้ถามว่าดีไหมก็ก็ดีนะ เป็นท่อรีดแต่ว่ามันเป็นท่อสั้นนะครับ เราก็ใส่เป็นท่อยาว สามหกสาม ให้นะครับ มอเตอร์เราใส่เป็นตัว มอเตอร์นี้เป็น เอ็ม ไอ นะครับ มีที่รอบ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับให้ แล้วก็มีจัดชุด ตัว ชุดชาร์จแบต อี สามร้อย นะครับ แล้วก็แบตลิเธียมโพลิเมอร์นะครับ ตัว หนึ่งพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ให้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ขับแรงสปริงได้ค่อนข้างดีเยี่ยมนะครับ อันนี้เป็นตัวปลอกลดแสงเดิมนะครับ คือลูกค้าไปแล้วก็ตัวกล่องของ .eotech ห้าห้าห้าหนึ่ง นะครับ อันนี้เป็นแมกกาซีน รุ่นนี้ให้แมกกาซีนเป็น พี Max มาเลยนะครับ พี Max มาเลย แล้วก็มีลูกกระสุน ศูนย์จุดสองห้า นะครับ จัดเซตให้เพราะปืนมีความแรง ห้าร้อย เนาะ ห้าร้อย บวกนะครับ ตัวนี้ พันท้ายแต่งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ ปืนตัวนี้นะเป็นพันท้าย ซี ที อาร์ นะครับ grip มอเตอร์ก็เป็น grip มอเตอร์ Magpul นะครับ อยู่แล้วนะครับ สวยๆอยู่แล้วนะครับ body เอ็ม โฟร์ นะครับ โค้ตาม้า ชุดหน้า M Super นะครับ สิบสาม นิ้วนะครับตัวนี้นะฮะ แล้วก็ ที่ใส่เพิ่มเติมก็เป็นตัว silencer เก็บเสียงขนาด หก นิ้ว ก็ออกแนวไรเฟิลจู่โจมนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราจะมาใช้ลูกกระสุนขนาด ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับในการทดสอบนะครับ เนื่องจากปืนมีความแรง standard เราต้องใช้ลูก ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับ ความแรง standard หมายความว่าความแรงที่วัดผ่านเครื่องเนี่ย เราอยากรู้ความแรงที่ peak ของเขามากที่สุดก็คือเราต้องใช้ลูก ศูนย์จุดสองศูนย์ อ่า พอเราใช้ลูกอย่างตัวนี้ปืนแรง ห้าร้อย พอเรามาใช้ลูก ศูนย์จุดสองห้า ที่ยิงอยู่เนี่ย น้ำหนักเพิ่มขึ้นความแรงปืนจะลดลง นะครับ จาก ห้าร้อย ก็อาจจะเหลือสัก สี่ร้อยหกสิบ เจ็ดสิบ แต่กลุ่มกระสุนแล้วก็ วิถีของลูก ที่วิ่งออกไปเนี่ยกลุ่มกระสุนจะค่อนข้างดี แล้วก็เวลาโดนลมโดนอะไรมาเนี่ยลูก ศูนย์จุดสองห้า เนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมันก็จะค่อนให้ให้ความแม่นยำสูงเนาะมันก็จะไม่ไขว้เข แต่ถ้าเป็นลูก ศูนย์จุดสองศูนย์ นี่ถ้ามีลมมีอะไรมาปะทะนี่อาจจะมีมีมีบินได้นะครับ ก็ถ้าเป็นปืนแต่งแรงส่วนใหญ่ก็จะแนะนำเป็น ศูนย์จุดสองสาม ศูนย์จุดสองห้า นะ แต่ส่วนใหญ่จะจัดเป็น ศูนย์จุดสองห้า ให้นะครับ แต่ว่าที่ผมใช้ ศูนย์จุดสองศูนย์ เนี่ยก็จะวัดเรื่องของ ความเร็วปากลำกล้องที่เป็นมาตรฐานให้นะครับ หนึ่งแมกกาซีนนี่จะบรรจุอยู่ สามร้อย นัดนะครับ ถ้าเป็น ถ้าเป็น แมกกาซีน Magpul ตัวนี้นะครับ เราใส่ลูกเข้ามาแล้วเราก็ปั่นครับ ปั่นที่ตูดตรงนี้ นะครับ ก็จะมีลูกขึ้นที่ลำตรงท่อตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักตัวปืนกันก่อนนะครับ แต่งแบบนี้น้ำหนักจะประมาณเท่าไหร่นะฮะดูได้นะฮะสักครู่นะมาแล้วเอ้า error ป่ะ เอามาแล้วครับ set zero ยังเลยยังเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะฮะ เครื่องสงสัย hang เหมือนถ่านจะอ่อนแล้วอ่ะช่างบอส
ฐานอ่อนครับ
ถ่านอ่อนแล้วเป็นอย่างนี้นะสักครู่นะครับ พอตอนที่ จะใช้งานจริงๆนี่ เกิดกลัวเราซะซะงั้น ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เราอยากเก็บผลงานปืนตัวนี้ไว้เพราะว่าปืนไอ้หกสี่สองเนี่ยนานๆจะมีมาแต่งทีนึง แล้วปกติคือถ้าเป็น เอส สี่ นี้บางคนก็เขาก็ไม่ค่อยได้แต่งกันสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ตัวที่เราเจอว่าแต่งบ่อยๆก็จะเป็นตัวพวกหน้าสั้นๆเก้านิ้วเนาะใช่ไหมเนาะแต่ว่าเราไม่ค่อยเจอตัวหน้ายาวสักเท่าไหร่ อันนี้เปลี่ยนหกก้อนนะครับ เอาเลย เราเปลี่ยนหกก้อนเลย สักครู่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ รีวิวของเราเป็นรีวิวแบบเรียวๆนะครับ ไม่มีการตัดต่อ ใส่แบบสดๆตรงนี้เลย มาแล้วครับตาชั่งมาตรฐาน เขาไว้ชั่งอาหารแต่เราไว้ชั่งปืน อ่ะโอเคมาแล้ว
สามกิโลสองขีดครับ
สามโลสอง อันนี้ผมเอาท้ายออกสุดเลยนะครับ เดี๋ยวดูความยาวนะครับ น่าจะประมาณหนึ่งเมตรอ่า ความยาวหนึ่งเมตรพอดีเลยนะครับ อันนี้คือยืดท้ายออกสุดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราลองหดท้ายเข้าสุดดูนะครับ ความยาวตัวปืนก็จะสามฟุตหรือประมาณเก้าสิบ เก้าสิบเซนนะครับ สามสิบหกนิ้ว ก็ถือว่าโอเคนะ ปืนดูสวย ดูสวยดีนะครับ ไม่ได้ยาวมากนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่แบตเตอรี่กันนะครับ แบตเตอรี่เดี๋ยวเราใส่ตรงนี้ วิธีการนะครับสำหรับท้ายตัวนี้ มีอยู่สองแบบ นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอาตัวช่วยนิดนึง นะครับ เอ่อมันจะมีอยู่สองแบบนะครับ ก็เป็น ไขควงแบนนะครับหนึ่งก็ได้หรือจะเป็น ตัว คือผมแนะนำเป็นไขควงแบนจะเร็วกว่าเนาะหรือว่าจะเป็นบล็อกหกเหลี่ยมแบบนี้คือโรงงานไม่ได้แถมมานะครับ ในกล่องปืนไม่มีแต่ว่าอันนี้ผมไปซื้อที่ ร้าน ไดโซนะครับ ในเซ็นทรัลอะไรอย่างงี้นะ ผมก็ซื้อมาใช้ที่ร้านนะ มันก็จะมีประแจหกเหลี่ยมหลายๆเบอร์นะครับ ใครที่เล่นปืน บี บี กันควรจะติดติดไว้นะครับ อันละเท่าไหร่หกสิบบาท มีวิธีแรกก็คือตรงนี้นะครับ สำหรับท้ายตัวนี้นะฮะ ท้าย ซี ที อาร์ มันดูสวยดูเท่เนาะ แต่ว่าเวลาเราใส่เนี่ยมันก็อาจจะ เวลาใส่แบตนะมันก็อาจจะดูพลุงพลังนิดนึงนะครับสำหรับบางคนที่ทำไม่เป็นก็ถอดนะครับ ถอดน็อตตัวนี้ออกก่อน แบบนี้นะ ถอดน็อตออกมา เอาน็อตออกมาก่อน แล้วก็ กดด้านข้างนี้นะครับ นี่กดด้านข้างนี้ ปึ๊บ เราก็ดึงออกแบบนี้นะฮะ เราจะเจอกับ นี่ครับ ตัวเฟส ตัวเฟสที่เป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็เอาท้ายใส่เข้ามาแบตเตอรี่นะแบตเตอรี่ใส่เข้ามาแล้วก็ เสียบ แบบนี้ นะครับกับแบบที่สอง นะครับแบบที่สอง แบบที่สองคือเราไม่ยุ่งกับตัวนี้เลยนะเรา เราดึงท้ายออกสุด กดท้ายตัวนี้ออกสุดนะครับแล้วใช้ไขควงแบนนะครับ กดตรงนี้ มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมเราดึงตรงนี้ลงก่อน ดึงตัวล็อกออกก่อนแล้วก็ ผมเอามือเอานี้กดนะครับกดแล้วก็เดี๋ยวเอามือข้างนี้ดันออก ก็เป็นลักษณะรูดออก อย่างนี้เลย นะครับ ก็คือเรา อันเนี้ย เราปล่อยให้มันอยู่ในตำแหน่งเดิมของเขา โดยที่เราไม่ยุ่งอะไรกับเขาเลยนะ นะครับเหมือนที่ผมบอกครับใช้ไขควงแบนมันจะเร็วกว่า นะครับแบนแบบนี้ ก็ถอดออกเสร็จปุ๊บแบบเมื่อกี้นะแล้วก็เอาแบตเตอรี่เสียบเข้ามานะครับ ต่อแบตเตอรี่ นะครับแล้วก็ มีการพับแบบนี้นะพับเก็บนิดนึงนะครับเก็บปลาย จะประมาณนี้นะครับ มีการจัดสายนะครับเขาเรียกจัดสายให้มันอยู่ในตำแหน่งที่ ท้ายสไลด์เราไม่ค่อยโดนตัวเขานะครับ หดได้แล้วก็หุ้มมา แบบนี้นะครับแล้วก็ เหมือนเดิมครับ เมื่อกี้เรากดใช่ไหมเอาเอาเอาออกกดเวลาเอาเข้าก็กด กดแล้วรูดลงเหมือนกันมันจะได้ตำแหน่งแบบนี้เลย นะครับเป็นแบบนี้ ก็จะเข้าได้แค่นี้นะครับจะไม่สุดเพราะว่าด้านหลังมันจะต้องมีเฟสอยู่ใช่ไหมระบายความร้อนนะก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดู ความแรงปืนกันนะครับ อันนี้เป็น ลืมให้ดูท่อรีดอ่าเป็นท่อรีดนะครับที่เราใส่ จะอยู่ตรงปากลำกล้องนี้พอดีเลยเห็นไหมอ่านะครับ เซนเซอร์เก็บเสียงนะครับมา ดูความแรงปืนนะครับ ห้าร้อยสามสิบสามนะครับ ดูออโต้นะครับ ห้าร้อยสามสิบสองเรทสิบเก้าบอลนะครับ ก็ห้าร้อยบวกนะห้าร้อยสามสิบบวก โอเคประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูกลุ่มกระสุนกันนะครับ ผมขออนุญาตเติมลูกก่อนนิดนึง อันนี้เราใส่ยางฮอป ยางฮอปม่วงนะครับ แล้วก็ท่อรีด ท่อรีดมิทารี่ แต่ว่าเราไม่ได้เปลี่ยนเรือนฮอปนะครับ เพราะว่าตัว ตัวปืน เอส สี่ เนี่ย chamber เรือนฮอปเขาเป็นเรือนฮอปอลูมิเนียมนะครับของ เอ เอส อยู่แล้ว ก็จะค่อนข้างดี โอเคนะครับ ขออนุญาตเกาแม็กก่อนนะ นี่ประมาณนี้นะครับ เกาให้ตึงนะครับ เกาให้ตึง safe นิดนึง เดี๋ยวเราไปดูกลุ่มกระสุนกันนะครับ หาไฟฉายก่อน เย็นนี้ที่ลำปางฝนตกนะครับ ฝนตกเดือนกุมภา เวลาเราปั่นแล้วแม็กมันสุดมันจะดังแบบนี้นะครับ นี่คือลานสุดแล้วนะครับ ก็จะยิงประมาณ สองแม็ก เอ้ย ปั่นอย่างนี้ประมาณสองครั้งหนึ่งหมดแม็กนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกลุ่มกระสุนนะครับ ปั่นครั้งหนึ่งนี่เกือบหมดแม็กเลยนะช่างบอสนะ แม็กนี้ถือว่าตึงดีนะครับ ตึงดี เหลืออยู่นิดหน่อยนะครับ ค้างที่หลอดกระสุนนะครับ หมดแล้ว ปืนสวยๆนะครับ ไม่ได้แต่ง ไม่แต่งอะไรมากนะ เราใส่ดอทใส่เก็บเสียงปืนสวยเลย พันท้ายเขาแต่งมาอยู่แล้วนะครับ กิ๊บมือแต่งมาอยู่แล้ว มีหูช้างให้ห้อยสายนะครับ อุปกรณ์ครบครันสำหรับ E N C หกสี่สอง ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าขออนุญาตเก็บไว้เป็นผลงานอีกหนึ่งตัวนะครับ ของที่ร้าน ให้เพื่อนได้ชมตัวอย่างกันนะครับ เซตแต่งนี้ไม่ไม่ได้แพงมากเนาะช่างบอลเนาะพันเอ่อหมื่น หมื่นกว่านะครับ ไม่ถึงสองหมื่นนะครับ ผมจำราคาไม่ได้นะครับ เดี๋ยวใครสนใจก็แตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนะครับ จะมีลิงก์ คิว อาร์ Code ปรากฏขึ้น แอดมาถาม แคปหน้าจอแล้วก็แอดมาถามราคากันได้ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวแอดมินจะตอบเซตราคาให้นะครับ วันนี้ต้องขอจบรีวิวนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขออนุญาต ลากันตรงนี้เลย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ